ที่แบบว่าตอนกลางคืนอย่างเงี้ย3 ทุ่ม4 ทุ่มอย่างเงี้ยหมิวจะไปไลฟ์ขายของใช่ไหมแกก็4 ทุ่มเนี่ยแกไปเรียกมาแล้วอีล่าอีล่าแบบว่า ไปเรียกมานอนน่ะ ไปเรียกมานอน4 ทุ่มน่ะ คนแก่น่ะ4 ทุ่มคนแก่หมิวกำลังขายของอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าไปเรียกมานอน แกบอกว่ามานอนมานอนมานอนคนแก่เนาะคนแก่หมิวก็เข้าใจหมิวตอนแรกนะตอนแรกหมิวจะบอกเลย ตอนแรกหมิวไม่เข้าใจจุดประสงค์ของแกว่าทำไมต้องบอกไปนอนทำไมต้องบอกไปนอนเดี๋ยวถ้าจะนอนเดี๋ยวฉันก็ไปนอนเองอะไรประมาณเนี้ยแต่ลึกๆข้างในแกเป็นห่วง เอาจริง ๆ แกเป็นห่วงนะ แกเคยบอกหมิวอยู่ว่า ถ้าเงินเยอะแต่สุขภาพไม่ดี แกไม่เอา ก็คือคนแก่เขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะอะ แกก็ผ่านอะไรมาเยอะ แกบอกว่า ถ้ามีเงินเยอะแต่สุขภาพไม่ดี แกไม่เอานะ แกไม่เอา แกบอกว่า เออนอนนอนดึกมันไม่ดี นอนดึกมันไม่ดี ก็คือแบบให้เราไปรีบนอนอะ4 ทุ่มก็นอนได้แล้ว3 ทุ่มก็นอนได้แล้ว ให้รีบนอน เพราะว่าแกเป็นห่วงสุขภาพ เป็นห่วงสุขภาพ อันนี้ก็คือหมิวคิดได้ตอนที่หมิวจะตายอะพูดตรงๆอ่ะเดี๋ยวหมิวมาเล่าต่อ